นี่เราต้องทำคลิปบน YouTube ต่อไปจะดีแล้วเหรอ แต่ว่าพอกันที เฮ้ย จะทำไปทำไมล่ะ ในเมื่อไม่มีคนดูอยู่แล้วเนี่ย Google ฉันเป็นตัวประหลาดไปแล้วใช่ไหม
คุณไม่ได้เป็นตัวประหลาดอย่างที่คุณคิดหรอกแต่คุณไม่เหมือนชาวบ้านอยู่อย่างหนึ่ง คุณคือนักยูทูบเบอร์ที่มีความสามารถมากกว่าคนทั่วไป ทั้งแต่งเพลงเองร้องเพลงเองทำการ์ตูนเองทำ MMD เอง คุณลองดูที่ดอกไม้ต้นนั้นดูสิ ดอกไม้โผล่มาได้อย่างไร
อ๋อ ก็แค่รดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยทุกวันล่ะ
จำไว้เลยนะว่าวิดีโอก็คือดอกไม้ชนิดหนึ่งดอกไม้เปรียบได้คือความนิยม ถ้าวันไหนดอกไม้เหี่ยวก็คือหมดความนิยม และต้นไม้เปรียบได้คือ channel ถ้าวันไหนต้นไม้ตายก็คือจบ จนว่าจะเริ่มต้นปลูกต้นไม้ใหม่อีกครั้งหนึ่งและต้นไม้เปรียบได้คือ channel ถ้าวันไหนต้นไม้ตายก็คือจบ
Google เอ้ย Google